น้ำมีพี่
น้ำจิ้มแซ่บๆรสชาติ
อืม
แซ่บมาก มาพบกับ Eat Around Go Around นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เยาวราชค่ะ แล้วก็ร้านที่จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ น้องกายน้องก้าวหมึกย่างค่ะ
พี่เขาพูดดังมาก ตอนนี้กำลังกำลังเราเอาคิวมาแล้วนะครับ
เออ
ตอนนี้ก็คืออยู่หน้าร้านอยู่เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เราได้คิวที่เท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ด
เมื่อกี้ไปกินก๋วยจั๊บมาไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วจะลองถามพี่เขาดูนะครับ
น้ำมีพี่ ดูไว้ว่าหลานดูไว้พี่ดูนี่ก็ติดดูไว้ไม่มีก็บอกมา
อ่ะได้แล้วมาเออเอออืมดูนะครับท่านผู้ชมอืม
น้ำจิ้มแซ่บๆ อันนี้เราสั่งหมึกกระดองหนวดแล้วก็เอ็นนะคะ
อืมดูพริกนะครับน้ำจิ้มนี่คือทำเองคนรอเยอะมากกว่าจะได้นะครับ
คนเยอะมาก
อ่ะ
ชิมให้ดู
ไงรสชาติรสชาติรสชาติแซ่บไหม
รสชาติแซ่บมาก
อืม
เฮ้ย
อืม
หมึกสดกรุบกรอบมาก
อืมอ่ะ
กินอร่อยจนต้องกินอีก
เอ๊ะ อืมเอาแล้วคำใหญ่ๆนะครับอืมอืมอร่อยมากครับร้านนี้ถ้าใครอยากมาจะตั้งอยู่ที่เยาวราชนะครับผมอ่าจะอยู่ร้านไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะตรงข้างๆก๋วยจั๊บอ้วนโภชนานะครับใครอยากมาลองก็มาโดนได้นะครับเป็นก๋วยเป็นเป็นอ่าเขาเปิดตอนกลางคืนนะน่ารู้สึกว่าเปิดตอนกลางคืนนั่นแหละเออ ใครมาเยาวราชก็มาโดนกันได้นะครับผมดูคิวนะครับหืม
คิวเยอะมาก
คนต่อคนคนต่อเยอะมาก
คือร้านนี้เป็นร้านดังอ่ะ
ครับ
ใครไม่มาร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงอ่ะ
เออ ก็มาแล้วมันก็มารับบัตรคิวนะครับบัตรคิวจะอยู่ตรงหน้าร้านพอดีเลยเป็นเป็นโต๊ะใครมาก็
แล้วบัตรคิวก่อนคิวยาวมาก
อ่ามา มารับบัตรคิวก่อนแล้วก็ไปเดินเล่น หรือว่าไปกินอะไรก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม อืม อืมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปอ่า กินก่อน เดี๋ยว
ขอตัวไปกินก่อน
กินหมด เออ
<laughs> กินแบบไม่หมดนี่มีเอ็นด้วย
โอเค เออเดี๋ยวปิดคลิปแล้วครับ
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วพบกันใหม่ Eat Around Go Round ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆค่ะ
甜蜜蜜，你笑得甜。